มาเปล่า
มีนะครับพี่
มาลง
มีครับ
ตัวเปล่า
กับเราเลยพี่
สามตัวนะ
สี่พี่สี่สี่
เราลงล่าง เหรอ
ลงก็ลงตรงนี้นะ
เราได้ เขาลงที่ผมปะเนี่ย
ปืนครับ
นี่เขาปาระเบิดมาเทเราเลย เฮ้ยมาแล้วนะ ตีมาแล้วตีมาแล้ว โอ้ยอย่างห้าวเลยอ่ะโอ้ยวูฟไม่ว่า
อยู่ข้างบนเหรอ
ต้องเฝ้า
บนสุดพี่
โอเคโอเคงั้นเรารอนี่แหละ
รอเลย
เราอยู่ในวงด้วย
รอเลย
ถือลูกซองแล้วห้าว
หมดแต่ไปเป็น
เราคิดว่า
ห้าวผิดคนด้วย
ตี้ไปเลย
ห้าวผิดคนด้วยเจอหมี
หาทางมาเก็บเพื่อน
โอ้น่าจะยากพี่เพราะว่าเขามาตายอยู่ตรงนี้เลย ยกเว้นเขาจะชักดาบขึ้นมาแล้วก็ ขโมย
มาแล้วนะพี่ ไม่ใช่บอทพี่บอท
เอาง่ายขึ้นไปนอนบนที่นอนก่อนไป
รอไปเลย หมดแท็ก
เดี๋ยวก็มากลับมาขโมย
ขอไปเก็บกระสุนข้างล่างครับ กระสุนเลย เจ็ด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 
มา
เจ็ด
มัน
แล้วมาแล้ว
มาพี่เจ็ดมา
จะโดดเจ็ด
อ้าวมาลงมาตรงนี้เออนั่นแหละ เออเฝ้าอีกหนึ่งดอก
รอเลยรอเลย
very good
มาต่อแท็กปะ เหมือนจะมาต่อแท็กไง
ไม่ได้ต่อ ไม่ได้ต่อเลยพี่ลงมาล่วงตั้งแต่ยังอยู่กับเจสพี่ ตอนนี้เหลือแต่ตัวนี่พี่ตัวชักดาบอ่ะ
อืม เมื่อกี้มันมีชื่ออะไรนะชื่อแรกอะ วาลินวลิน
นี่นี่ นี่นี่
The safe zone is collapsing.
ไอ้คนที่ชื่อเฟกแท็กซี่นั่นน่ะเขาเล่นดาบ
อ๋อนี่นี่นี่อีกตัวหนึ่ง เขาอยู่สถานีอะไรอยู่หน้าหมีเปล่า หน้าหมีหน้าหมีป่ะ
บุกบักบุกบัก ร้อย กดอีกหนึ่ง
ไม่ใช่พี่อยู่นี่
อยู่นู่นอยู่นู่นเปิดพยาบาลอยู่
กลางวงยาว
มอสมอสมอสอยู่นี่นะ เฮ้ยมอสหลุดแน่เลยอ่ะ
สบายใจไปละ
หมีพี่กำลังไป
Engaging the enemies.
เหลือตัว
เรียบร้อยครับ
หมดหมดหมด เฮ้ยกระตุกกระตุกหูกระตุกจะหลุดเยอะพี่
เดี๋ยวผมไปชุบพี่เดี๋ยวผมไปชุบพี่ตี
ใช่ครับ
ซองนะ
เก็บแพ็คผมด้วย ยิงให้เลยดอก จะมีนะไม่มีไม่มีในนี้ไม่มีอุ้ยแต่นะแต่โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งยิง โอ้ยแม่งยิง ระเบิดเลยหูแม่ง
The airdrop is coming.
สารชั่วยิง ทำไม ยิงธนูดีกว่าธนูดีกว่า เขาอยู่ในนั้นนะ โอ้ยไอชิบะชิบะยิงผมแล้ว
อยู่ในอีโคใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ ชิบะเขายิงผมแล้ว
Airdrop has been delivered.
มาได้ไหม
ไม่รู้น่าจะไม่ตามมาหรอก
มอสหารถตามมาเด้อ
ตามไปแล้ว ผมกำลังจะไปเก็บของในตัวพี่ตีรอพี่ตีดาว
ครับพี่
เอาเหี้ยชนป้าย
ไปละไปก็ได้ อืม มีด้วยพี่
ป้ายมันก็อยู่ของมันดีๆพี่
ใช่พี่ไปชนเอง งี้ปะ อันแน่
ใช่ประมาณนั้น
Voidwalker active.
เออเอาสิมาสิ
อ้าวมีคนเหรอ ไปพี่ตีเอาฮอไปดีกว่าพี่โดดยัดเลย
Half of the teams are eliminated.
เห็นอยู่คนเดียวนะ
ไม่ได้บอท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 
รถไฟไหม้
โอ้โหแล้วบอทแม่นซะด้วย ใครจะเล่นปืนอะไรไหมผมเอาผมเล่นล็อกฮอ
นี่ไง
Find the hacker nearby, quickly.
มีคนแฮกแล้วนะ
มาเขาอยู่แถวนี้ แหละ
System hacked.
น่าจะชิบะแหละ
หายพี่ลูกข้างบนหายละ
อืม ขับออก
มาเขาไอ้
มาข้างหลังพี่
มันบอด
Careful. Voidwalker.
ทำไมเดินอย่างนั้นล่ะ
ใช่
เอ้ยมีข้างหลังมียิงจากไหนวะยิงจากฝั่งนู้น
ขับรถออกได้ตัวนึง
โอ้มันเสีย skill ไปเลย ไอตัวหายตัวตายยัง
อ้าวทิ้ง ตายแล้วตัว
ตายแล้วครับ
หายตัวผมยิงไปแล้วลุงพลคน ลุงพลอ่ะใช่ไหม
The airdrop is coming.
ออกอาย
Loot box here.
Delivered.
เลยนะเดี๋ยวรอวงบีบเดี๋ยวผม ฮอไป
เขายิงอยู่เลย
โดเล่นแจ็คนี่ไง
เพื่อนเขาบอกแล้วบอกไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บมันเฝ้ามันเฝ้า
The safe zone is collapsing.
มันกระตุกว่ะ
เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว
สวัสดีครับคุณก๊อฟแล้วก็ทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ
จะระเบิดแล้วนะ
ไม่ไง
สวยงามพระราม
รู้
เรียบร้อย
เก้า
เรื่อง
เขามีอะไรมาให้เปล่าเนี่ยบ้องหมี
จะจบเกมไปแล้วพี่ ไม่เปิดลูกซองเลย
The airdrop is coming.
เจ็บเจ็บ
ไปอยู่เพื่อนก่อนดีกว่ามั้ง
บนหลังคาเจ็บ
เราอยู่นี่ก็ได้ทีนี้ เดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมไอตัวผักผมยังไม่ทำงาน เดี๋ยวรอสักครู่พี่
ล่วงล่วงล่วง
สวยงามพระรามเก้า
ไปนะล่าง
หัวเราตัวหนึ่งพี่
ไฟอยู่ในบ้านไฟอยู่ในบ้านยิงทะลุเข้าไปเลย วิ่งออกแล้ว วิ่งออกไปหนึ่งวิ่งออกไปหนึ่ง วิ่งเขาอยู่ลานนี่พี่เขากำลังจะไปเรียกโฮไบออก
อยู่ในบ้านนี่
ใช่มีเปิดไฟแล้วเปิดไฟมาแล้วนะ
พี่ขึ้นบนหอตัวหนึ่งพี่ ขึ้นบนหอสูงตัวหนึ่งนะ โดดมาแล้วพี่โดดมาแล้ว
บนหอสูงไม่มี
มันมีเสียงยึกยักยึกยักตรงนี้วะ
อยู่หน้าผม
โดดลงมาแล้วโดดบนหลังคาแล้ว หลังคาบนหลังคาบนหลังคาบ้านทะลุเนี่ย
The airdrop is coming.
หม
หมดไหม
ดไปตีหนึ่งแล้วหมดไปตีหนึ่ง
ไปพี่ไปเข้าวงก่อนดีกว่าบ้างพี่ วงไกลเปล่า
ก็มีคนเปิดโฮไบไปแล้วคนหนึ่งนี่หว่า
ตีวูฟยังไม่หมดนะ เอ้ยไม่ใช่ตีวูฟตีจีแซดยังไม่หมดนะ
โหลดอยู่นู่นเลยอะ โหลดก็ตกตั้งแต่เมื่อ
Chip terminal is almost ready.
ไหร่
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
คอม
ไปก่อน
ช่วยเก็บแท็กเขาได้อยู่พี่
หมดแล้วหมดแล้วหมดตี้แล้ว
ตายแล้ว
The safe zone is collapsing.
ในจะไม่ได้ใช้แล้วดิ
โหลดอยู่นู่นนะพี่แม่งดัก
วงมันบีบอะ
น่ะ แม่งดักเลยอะ
ผมว่าใบเรียกได้ไหมพี่
โอ้พี่โทษครับโทษครับ อยู่หน้าประตูอะพี่คันหนึ่ง
เฮ้ยมีแอร์ไตอยู่ข้างหน้าผมด้วยนะ
หน้าประตู ลงจอดรถ
อ๋อแล้วจะชนทำไมวะเนี่ย
ไปเก็บโหลดไหมพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเขาไม่รู้เขาดักหรือเปล่านะมอส ประเด็นอ่ะ เขาอาจจะยืนอยู่ฝั่งนี้แล้วก็มายิงนี่หรือฝั่งนี้ยิงนี่
The airdrop is coming.
ไปเก็บในวงก็ได้ไปจบบู๊ไป
ตีพี่ไม่ตีอยู่นั่น
อยู่ไหน
นู่นอยู่ในบ้านนู่น
ในบ้านพี่
ในบ้านแดง
แดงบ้านแดง
เอาเหี้ยมึงยิงบอดทำไมเนี่ย
มอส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 ตรงลานมาสามตัวมอส
เปิดมาอ๋อ
สามตัวสามตัว
ระเบิดแต่ทำอะไรไม่ได้
แตก
ตอนมอสหน่อย
สีหรือเปล่าพี่
Chip terminal
มาชิดแล้วนะพี่มาชิดแล้วพี่
ready.
ตรงรถตรงรถตรงรถพี่ข้างล่าง
ระเบิด
ไม่มีระเบิดแล้ว หมด
เจ็บเจ็บเจ็บระเบิดเจ็บ
ระวังตัวซ้ายนะพี่ทิศห้าทิศห้า ห้าอ้อม อยู่พี่
The safe zone is collapsing.
โอ้เขาทำอะไรอ่ะ เขาหลบแบบนี้ต้อนเหรอ
ยิงยิงยิง
ไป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 
ลงหนึ่งแล้วลงหนึ่งแล้ว
อยู่นอกวง
เอาไปกดแท็บเล่นทำไมวะเนี่ย
เออนั่นแหละ
Only two teams left, getting close to victory.
อยู่ตรงนู้นตัวนึงนะพี่ตัวสีขาว คนหรือบอทพี่
วิ่งด้วยกันวิ่ง
ไปกด
ไอ้โหลดหายอ่ะ บอดว่ะ <laughs> โดนหายแต่บอดว่ะ